ค่ำคืนแห่งความหวังและความหวาดระแวง ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วเราจะเจอกันไหม เหตุปะทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชายังดังกระทึกคึกโครมในยามค่ำคืนที่ผ่านมา บ่คิดว่าในยุคทันสมัยแบบนี้จะมีเหตุปะทะกันหรือว่าภัยสงคราม สถานที่นี้ถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่เราได้พักพิงให้เราได้มีความปลอดภัย ปิดไฟนอนแล้วก็ยังมีความเป็นกังวลเพราะว่าเสียงปะทะกันหรือว่าเสียงปอใหญ่ดังตูมตามเข้ามาในหูเรื่อยๆ แม่น้องมะนาวก็พาลูกๆมานอนอยู่ศูนย์พักพิงประมาณ สามสี่ มื้อแล้ว หลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแวะมาเบิ่งบ้านนำค่ะพี่น้องนะคะ สงสารแต่อีมากกี้น้องหมาคู่ใจของน้องแตงโมเพิ่นย้านเสียงปอดังคักน้องแตงโมกับพ่อเพิ่นกลับมาเมืองบ้านอีมากกี้มันก็ฟ้าวแล่นขึ้นรถเลยบ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่หมาก็มีความย้านกันทั้งนั้นค่ะ ในศูนย์พักพิงของบ่ายมื้อนี้แม่น้องมะนาวก็ปาดบักม่วงให้น้องมะนาวกิน ซึ่งพ่อเพิ่นเอามาจากบ้าน มีส้มให้กินแหน่หยังแหน่ก็พอได้คลายเครียดพอได้เซาง่วงเนาะ คนในศูนย์เพิ่นก็เว้าให้กำลังใจนะคะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าฟ้าฮ้องดังดังค่ะพี่น้อง ตัดภาพมายามเช้าค่ะพี่น้องนะคะ นี่ก็เป็นทีมงานของเอ่อกันจอมพลังเด้อค่ะเด้อนะคะ เขาได้เอาอาหารกล่องนะคะหรือว่ากับข้าวกล่องนะคะมาแจก
ของย่า ของปู่ นาคราชนาคีนาคา มาร่วมสมทบในสถานที่ตรงนี้ เดี๋ยวขอให้
แม่อันนี้คือใคร
คุณแม่
แม่ อันนี้คือใครแม่ไม่ตอบสักทีเลย
คุณยายคุณตา น้องๆลูกหลานทุกคน
แม่อันนี้คือใคร
สู้ๆนะคะ เดี๋ยวพี่กลับเข้ามาอีกพรุ่งนี้นะ ไม่ก็วันนี้ เดี๋ยวกลับเข้ามาเอาขนมมาให้ แม่ๆ ทุกท่านสู้ๆนะคะ พวกเราไม่ทิ้งกัน นครพนมไม่ทิ้งค่ะ กู้ภัยศรีสัตตนคราชใบบุญย่าพ่อแม่พี่น้องชาวยุโรป เยอรมัน ประเทศไทยทุกคนส่งยอดใบบุญมาให้หนู หนูจะนำมากระจายให้ทุกท่านนะ ขอบคุณนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
โอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
แม่คนนั้นใคร
หลายมูลนิธินะคะพี่น้องนะคะนำสิ่งของของกินของใช้ต่างๆนี่แหละค่ะพี่น้องน้ำดื่มนะคะ มาบริจาคให้กับศูนย์พักพิงแห่งนี้หลายอีหลีค่ะพี่น้องนะคะหลายอีหลีแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งขอบคุณผู้ใจดีหลายๆค่ะพี่น้องนะคะที่สมทบมานำเอ่อมูลนิธิก็ดีค่ะพี่น้องนะในวิกฤตแบบนี้คนไทยเฮาบ่ถิ่มกันแน่นอนค่ะพี่น้องมีกินมีใช้มื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่เพิ่นได้อันของแจกนะคะเป็นพิซซ่านะคะ ซึ่งเป็นของโปรดของเด็กๆเลยน้องมะนาวก็กินอย่างแซ่บเลยค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆนะคะ ก็อยู่ในศูนย์แบบนี้ก่อนนะคะ ฟังข่าวสารจากผู้ที่เพิ่นประชาสัมพันธ์นะคะ กับหน่วยงานตรงเลยนะคะ พี่น้องแม่นว่าเราจะไปฟัง แต่ในโซเชียลจะมีความวิตกกังวลหลายนะคะ เพราะว่าข่าวบางข่าวมันก็บ่แม่นความจริง ฟังหูไว้หูก่อน คันแม่นว่าสงสัยอิหยัง หรือว่าเหตุการณ์ไปฮอดไส เพิ่นสามารถให้สอบถามทางผู้ดูแลศูนย์พักพิงนี้ได้ค่ะ ข้าวกล่องที่เพิ่นแจกในมื้อนี้ก็เป็นข้าวกล่องผัดกะเพราค่ะพี่น้องนะคะ ก็แซ่บๆ นะคะพี่น้องนะคะ เพิ่นเฮ็ดหยังให้กิน เฮาก็กินนะคะพี่น้องนะคะ เฮาบ่เรื่องมากเนาะ มาอยู่นำเพิ่นก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ ซอยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเฮาก็มาอยู่นะคะ เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เฮากินนะคะ อันใดที่เฮาพอเฮ็ดซอยเพิ่นได้ก็เฮ็ดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เฮาจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคะ จนกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น แม่น้องมะนาวก็ขอส่งกำลังแฮงใจให้กับพี่น้องของเฮาที่อยู่ติดเขตชายแดน หรือว่าละแวกใกล้เคียงนะคะ ที่จำเป็นต้องอพยพเนาะนะคะ ก็ขอให้สู้ๆ และก็เข้มแข็งไว้ก่อนนะคะ เป็นกำลังแฮงใจให้พี่น้องของเฮาสู่คู่สู่คนนะคะ แม่น้องมะนาวเชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ พี่น้องนะคะ มีหยังเฮาก็ซอยเหลือกัน